เทสก่อนส่งให้ลูกค้านะครับ โอเคคือกล่องนี้นะครับกล่องพวกนี้ก็คือเป็นกล่อง คุมรอบเดินเบานะครับ ชุดนี้เป็นชุดของลูกค้า มิตซู e car สี่ จี สิบห้า นะครับเกียร์ออโต้ แล้วก็ กล่องตัวนี้ จะช่วยในเรื่องของการชดเชยที่มันนิ่งกริบนะครับ เหมือน เหมือนได้รถใหม่เลยนะครับ ใส่กล่องนี้แล้ว การชดเชยรอบนิ่งนะครับ อ่า ก็จะมีในเรื่องของการชดเชยแอร์นะครับ เวลา จังหวะการตัดต่อนะครับ การตัดต่อของแอร์ แบบนิ่งกริบเลยนะครับ ไม่ว่าจะเป็นตอนที่ว่าเปิดแอร์หรือว่าแอร์ทำงาน ก็นิ่งอยู่คงที่เวลา หลังแอร์ทำงานหรือว่าแอร์ตัดนี่นะครับก็นิ่งอยู่คงที่เหมือนกัน นะครับ แล้วก็มีในส่วนของ เวลาเข้าเกียร์ ดี อาร์ นะครับ ก็คือ เวลาเข้า D นะครับปุ๊บ เกียร์จะไม่กระตุกนะครับเกียร์จะไม่ฟาด ขึ้นไปแล้วก็ ลงมานะครับเกียร์จะเวลาเข้าเกียร์ ดี อาร์ เนี่ยจะนิ่งกริบเลยฮะจะนิ่งกริบ รอบไม่มีตกนะครับ รอบแอร์ก็ไม่มีตกเหมือนกัน แล้วก็จะมีในส่วนของเวลาเราสตาร์ทนะครับ จะช่วยในเรื่องของการสตาร์ทติดง่ายนะครับ พอเวลาสตาร์ทปุ๊บ อ่า ก็คือ รอบมันจะเหวี่ยงขึ้นไปก่อนนะครับ ประมาณสักสองวิแล้วก็ลงมาที่รอบเดินเบา อ่าก็คือ เวลาเราสตาร์ทลักษณะนี้มันช่วยในเรื่องของการ สร้างรอบช่วงสตาร์ทที่มันแข็งแรงขึ้นนะครับ มันจะเหวี่ยงขึ้นทุกครั้งเวลาสตาร์ทนะครับมันจะฟาดขึ้นทุกครั้งนะครับ อ่าแล้วก็ไอ้กล่องนี้ก็คือเป็นกล่องของ วอร์มเครื่องกับพัดลมหม้อน้ำนะครับ ก็คือแก้ปัญหา ในเรื่องของ เอ่อเครื่องที่ไม่วอร์มเช้าๆนะครับ แล้วก็แก้ปัญหาในเรื่องของ เอ่อ รถที่ต่อพัดลมตรงมานะครับ ต่อตรงมานะครับ ทีนี้เราจะแก้ไม่ให้ต่อตรงก็คือตอนที่เราสตาร์ทตอนเครื่องเย็นหรือว่าตอนเช้านี่นะครับ พัดลมมันจะไม่ทำงานก่อนนะครับสตาร์ทปุ๊บปุ๊บแล้วก็มันจะวอร์มให้ไปก่อน จากนั้นพอวอร์มตัดเนี่ยปุ๊บพัดลมก็ทำงาน แล้วก็มันจะทำงานตลอดอย่างนี้ครับ ก็มันจะพัดลมหม้อน้ำมันจะไม่ทำงานตอนที่ว่าอุณหภูมิเย็นนะเท่านั้นนะครับ ถ้าอุณหภูมิร้อนตามกำหนดก็มันจะทำงานปกติ อะไรลักษณะแล้วก็จะมีเซ็นเซอร์วอร์มอีกตัวนะครับ แต่ว่าเรามา test กล่องกันก่อนนะครับ โอเคนะครับ ก็ กล่องวงจรพวกนี้นะครับ ก็ ผ่าน ทดสอบ ใช้งานได้ปกติได้เลยนะครับ แล้วก็เอาไปติดตั้งกับรถตัวเองได้เลยนะครับ